สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน วลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวBOON NEWS ซึ่งในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน สามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ทางช่องทางของ Facebook BOON News YouTube ช่องข่าวBOON News และยังสามารถติดตามรับชมได้ทาง Zoom 072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BOON NEWS ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า สิ่งสำคัญในการปฏิบัติธรรมคือ ความแข็งแรงและความปลอดกังวล ทั้งสองอย่างเป็นหัวใจสำคัญ ไม่เช่นนั้นพญามารเอาไปทำอย่างอื่นจนหมดแรง จิตเดิมแท้ของเราจะใสสะอาด แต่พญามารเอากิเลสเข้ามาสอดบังคับ ให้เราไปสร้างกรรมอีก ดังนั้นช่วงที่ยังแข็งแรงอยู่ ต้องตั้งใจนั่งธรรมะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวของทางโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายค่ะ ได้จัดพิธีเปิดป้ายนิทรรศการมุทิตาปริญญาธรรม 9 ประโยคทั่วประเทศ ปีที่ 37 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยาย อาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนกยูง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย บริเวณเสา K30 ค่ะ โดยภายในงานพิธีเปิดป้าย นิทรรศการมุทิตาปริญญาธรรม 9 ประโยคทั่วประเทศปีที่ 37 ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยมีพระมหาสุธรรม สุรัตโน ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ พระอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมเป็นประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ก่อนที่นายแพทย์วรพงษ์ขวัญไพโรจน์จะได้กล่าวเปิดงาน พร้อมกันนี้คณะประธานจำนวน 5 ท่านได้แก่ กัลยาณมิตรอภิสิทธิ์วิสิทธิ์วรพร
และการเข้าสอบเปรียญธรรม ไม่ใช่หนทางที่ง่ายดาย
นายแพทย์วรพงษ์ขวัญไพโรจน์
ผู้สอบทุกรูป
พันโทนายแพทย์สิริพงษ์พัฒนธนาวิสุทธิ์
พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อสอบได้เปรียญธรรม
กัลยาณมิตรพิชมัย รุจนเวชและกัลยาณมิตรกันล้อมสมบูรณ์ ได้ทำพิธีเปิดนิทรรศการค่ะ สำหรับพิธีเปิดนิทรรศการมหาปริญญาผู้ยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นในครั้งนี้เพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโยในปีนี้และเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติทั้งยังเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแด่พระภิกษุที่ได้สอบผ่านปริญญาธรรม 9 ประโยครวมถึงเจ้าสำนักเรียนดีเด่น นิทรรศการนี้ค่ะมิใช่เป็นเพียงการจัดแสดงความสำเร็จของมหาปริญญาแต่ยังเป็นการพาเราย้อนกลับไปมองเส้นทางแห่งการฝึกฝนความมุ่งมั่นและความเสียสละเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้ในพระไตรปิฎกและแสดงให้เห็นถึงภาพรวมของการจัดการศึกษาปริญญาธรรมในสำนักเรียนต่างๆทั่วประเทศ นอกจากนี้จะเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้รักการศึกษาและผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้หันมาเห็นคุณค่าและร่วมกันสนับสนุนการศึกษาภาษาบาลีและปริญญาธรรมในรูปแบบต่างๆค่ะ
ภาษาบาลีเป็นภาษาที่ บันทึกคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเป็นวิชาชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน และเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรจะรู้ วิชาในทางโลก ก็ช่วยให้เราสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ โดยที่เราไม่ขัดสน แต่ว่าชีวิตในสังสารวัฏเนี่ยยาวไกลนะครับ วิชาในทางโลกเนี่ยไม่สามารถช่วยให้เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพ้นจากภัยในวัฏสงสารได้ แต่คำสอนในพระบาลีเนี่ยจะเป็นวิชาที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่สูงส่ง แล้วก็สามารถที่จะ อยู่รอดปลอดภัยในวัฏสงสารได้ ในวันนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งว่าวัดพระธรรมกายได้เป็นแชมป์ในการสอบพระบาลีในปีนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยในปีนี้ด้วยในวาระครบ 81 ปีของท่านนะครับ และต้องถือว่า พระมหาปริญญาธรรมทุกรูปเป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม สมควรและควรค่าแก่การยกย่องเชิดชู เพื่อที่จะให้ พระพุทธศาสนาและวิชาที่สำคัญนี้ดำรงอยู่สืบคู่ประเทศไทยตลอดไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะทางวัดพระธรรมกายและองค์กรพุทธโลกค่ะได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือ MOU โครงการสวดธรรมจักรกับเป่าวัตนสูตรสร้างเครือข่ายสันติภาพโลกณห้องสัมมนาชั้น 6 อาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ สำหรับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU สวดธรรมจักรกับเป่าวัตนสูตรเพื่อสร้างเครือข่ายสันติภาพโลกระหว่างองค์กรพุทธจากประเทศบังคลาเทศ อินเดียศรีลังการ่วมกับวัดพระธรรมกายและองค์กรพุทธโลกโดยมีสมเด็จพระมหาเถระบาณสิริมหาเถโร สังฆนายกรูปที่ 29 แห่งประเทศบังคลาเทศ เป็นประธานสงฆ์และมีผู้แทนในการร่วมลงนามประกอบด้วย ประเทศบังคลาเทศ โดยสมเด็จพระมหาเถระบานะสิริมหาเถโร สังฆนายกรูปที่ 29 แห่งประเทศบังคลาเทศ ประเทศอินเดียโดยพระพุทธปิยมหาเถโร เลขาธิการใหญ่ สังฆราชภิกขุมหาสภา ประเทศศรีลังกาโดยพระด็อกเตอร์อวิสเวเล่ธรรมานันทะ มหาเถโร เลขาธิการฝ่ายกิจการภายในและต่างประเทศ ประจำองค์สมเด็จพระมหาเถระ แห่งนิกายอมรปุระ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย โดยพระราชวิเทศวชิรเวที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ และพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร เครือข่ายองค์กรพุทธโลก โดยพระพรชัยพลวัฒธรรมโม ด็อกเตอร์ ประธานองค์กรพุทธโลกค่ะ สำหรับพิธีลงนามในครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ให้เป็นพลังแห่งสันติภาพ ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกถึงศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากยังเป็นการสร้างพลังแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ เพื่อส่งเสริมความสงบสุขของประชาชน และเป็นพลังแห่งสันติภาพที่แผ่ขยายไปสู่สังคมและชาวโลกต่อไปค่ะ
วันนี้ก็เป็นการลงนาม MOU ร่วมกัน ระหว่าง 4 ประเทศเลย คือบังกลาเทศ อินเดีย และก็ศรีลังกา และก็ประเทศไทย คือมูลนิธิธรรมกาย และก็องค์การพุทธโลกนะ ซึ่ง เป็นการตั้งใจที่จะสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โดยทุกองค์กรพุทธซึ่งประกอบไปด้วยอย่างศรีลังกาเนี่ยก็เป็น นิกายอมรปุรนิกาย ซึ่งมีวัดในสังกัดของ มหานายกะ หรือว่าสังฆราชของอมรปุรนิกายเนี่ยถึง 4,000 วัดที่จะร่วมกันสวดพร้อมกันทุกวันพระใหญ่พระจันทร์เต็มดวง หรือว่าเรียกว่าโปยาเดย์ ซึ่งแต่ละวัดก็มีความเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน เฉลี่ยคนที่มาวัดก็ประมาณ 500 คนต่อ วันพระใหญ่ 1 ครั้งนะซึ่งสวดเดือนละครั้งที่เป็นทางการนะครั้งละ 3 รอบ นะหรือว่าอย่างของบังคลาเทศเนี่ยซึ่งวันนี้ท่านสังฆนายกองค์ปัจจุบันคือองค์ที่ 29 ได้มาเป็นประธานในการลงนามด้วยตัวเองนะซึ่งบังคลาเทศก็มีการสวดธรรมจักรนะซึ่ง หลังจากที่ลง MOU วันนี้เนี่ยทางท่านมหานายกะ นะประธานองค์กรต่างๆท่านจะส่งจดหมายไปถึง เจ้าอาวาสวัดต่างๆนะเพื่อที่จะร่วมกันสวดธรรมจักรเพื่อ ความเจริญรุ่งเรืองความสันติภาพของโลกนะ ซึ่งในชื่อของโปรเจกต์นี้ก็คือ Dhammajack Chanting for Global Peace and Prosperity นะนี่คือวัตถุประสงค์หลักนะนอกจากนี้ก็ยังสร้างความเป็นหนึ่งอันหนึ่งเดียวกันของคณะสงฆ์ ทั่วโลกด้วยนะแล้วก็ เป็นการปฏิบัติทางจิตด้วยปฏิบัติธรรมด้วยเพราะว่าการสวดแต่ละครั้งก็จะมีการนั่งสมาธิต่อไปด้วยนะแล้วก็เป็นการที่จะรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธคือการสวดมนต์นะโดยเฉพาะบทที่สำคัญคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยให้สืบทอดต่อไปนะนี่คือความสำคัญในวันนี้ในการลงนามร่วมกันซึ่งเป็น commitment นะหรือเป็น agreement เป็นข้อตกลงที่เราจะสร้าง บุญ นะสร้าง กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทางชมรมพุทธศาสตร์สากลโดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกภาคใต้ค่ะได้จัดปฐมนิเทศโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกวีสตาร์ดาวแห่งความดีครั้งที่ 18 จังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ปัตตานีจังหวัดปัตตานีโดยมีนางสาวจันจิราสุวรรณรัตน์ประธานชมรมพุทธรักษาจังหวัดปัตตานีกล่าวต้อนรับผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูที่มาร่วมงานทั้งยังได้ให้กำลังใจพร้อมทั้งเชิญชวนโรงเรียนเข้าร่วมโครงการว่าโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดีวีสตาร์เป็นโครงการที่ดีอยากให้โรงเรียนเข้าร่วมทุกโรงเรียนเพราะมีประโยชน์ต่อนักเรียนจริงๆใช้ฝึกฝนอบรมนักเรียนและเกิดผลดีขึ้นกับนักเรียนจริงซึ่งขอขอบคุณทุกโรงเรียนที่ได้สละเวลามาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ จากนั้นกัลยาณมิตรสุนิสาวรรณกิจผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกจังหวัดปัตตานีได้ชี้แจงหลักสูตรโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้ชี้แจงหลักสูตรโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้กับสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้เข้าใจในหลักสูตรและนโยบายที่ถูกต้องชัดเจนซึ่งบรรยากาศในการปฐมนิเทศสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนที่ต้องการร่วมมือกันปลูกฝังศีลธรรมในหัวใจเยาวชนเพื่อสร้างสันติสุขและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในพื้นที่ปลายด้ามขวานทองอย่างแท้จริงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสค่ะได้บรรยายธรรมแก่นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ในหัวข้อการปฏิบัติต่อครูอาจารย์ในมุมมองพระพุทธศาสนาค่ะ ณ หอประชุมคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้จัดกิจกรรมบรรยายธรรมเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักศึกษาพยาบาล โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าอธิการสุชยามุนิเศรษโถ เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสรูปที่ 1 หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น จังหวัดนราธิวาส ได้นำนักศึกษาพยาบาลนั่งสมาธิเพื่อฝึกสติและสมาธิ ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีในหมู่เพื่อนร่วมวิชาชีพ และรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ในหัวข้อ การปฏิบัติต่อครูอาจารย์ในมุมมองพระพุทธศาสนา เพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจและคุณธรรม ก่อนก้าวเข้าสู่วิชาชีพ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญในการปลูกฝังศีลธรรมในหัวใจของนักศึกษา และเป็นการประสานศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาเข้ากับการพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพอย่างสมบูรณ์ทั้งกายใจและปัญญาค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมอัญเชิญรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ประดิษฐานเป็นการถาวร ณ มหาวิหารแก้ว พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย จังหวัดเลย วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกา พิธีอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร จากศาลากลางจังหวัดเลย ผ่านใจกลางเมือง สิ้นสุดณลานพญานาค กันหาโคตมะ รวมระยะทาง 3.5 กิโลเมตร ภาคบ่าย เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป พิธีวางแผ่นจารึกมงคลนาม และพิธีประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่ ณ มหาวิหารแก้ว พระมงคลเทพมุนี ศูนย์แก้วเมืองเลย จังหวัดเลย โอกาสสำคัญที่ไม่ควรพลาด เพื่อเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับมหาปูชนียาจารย์ เพราะฌานสุขเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขที่ละเอียด ประณีต จนสุดสายกลาง สอบถามรายละเอียดการร่วมบุญได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์สหราชอาณาจักรได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ สำหรับพิธีบูชาข้าวพระเริ่มในเวลา 3:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักรซึ่งมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นต่างพร้อมใจกันมาร่วมงานบุญอย่างเนืองแน่นเพื่อสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันด้วยจิตที่เลื่อมใสค่ะ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยมีกัลยาณมิตรปิยาพรเวกฟิลด์เป็นผู้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าส่วนพิธีถวายไทยธรรมโดยมีกัลยาณมิตรอรวรรณพาร์คและกัลยาณมิตรทองศรีเศษเป็นผู้นำกล่าวคำถวายทางด้านกัลยาณมิตรคณิตาช่วยขุนทศและกัลยาณมิตรสมจิตวิทเทิลนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาแสดงโอวาทเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสั่งสมบุญเพื่อความเจริญในธรรมของตนเองพร้อมทั้งแจ้งข่าวบุญทอดกฐินที่จะจัดขึ้นในวัดพระธรรมกายทุกแห่งทั่วสหราชอาณาจักร จากนั้นทุกท่านต่างร่วมแรงร่วมใจช่วยกันเก็บงานด้วยความปลื้มปิติในบุญใหญ่ที่ได้ร่วมกันสั่งสมในวันนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนประเทศเยอรมนีค่ะได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบำรุงวัดค่ะ โดยกิจกรรมเริ่มด้วยผู้แทนสาธุชนคือกัลยาณมิตรสายบัวเอเบลิงและกัลยาณมิตรอาทิตย์จรสมจิตได้เปิดไฟส่องสว่างที่แท่นบูชาพระและถวายรัตนบุปผาน้อมบูชาพระรัตนตรัยแด่คณะสงฆ์ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบำรุงวัดโดยสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าสามัคคีเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรดวนโมครัตน์และกัลยาณมิตรสำราญเฮลเลอร์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรรำไพเงินหมื่นและกัลยาณมิตรวันธนาทับตรงเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมีด้วยการตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นเครื่องตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้มาร่วมกันสั่งสมในวันนี้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะกับที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสิริกรชัยกิติเมโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายปาล์มบีชท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย และนำประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรมาลีแดง จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัด ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์ กัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัย และกัลยาณมิตรวันทวินสุบัน ต่อด้วยพิธีถวายกองบุญทิพยบุปผา ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอ และกัลยาณมิตรอัครพักษ์ทราน ส่วนพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุน กัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอ กัลยาณมิตรประภาพร คาวเดรอน และกัลยาณมิตรมาลีแดง ในโอกาสนี้ท่านประธานทรงได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่อง อานุภาพของมหาปูชนียาจารย์ และการให้ความสำคัญกับการบูชาข้าวพระ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและวันนี้ค่ะ BOON NEWS ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับเป่าวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่า มีจังหวัดไหนที่ติด Top 10 บ้างค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับเป่าวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับ 1 จังหวัดแพร่ อันดับ 2 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 3 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 4 จังหวัดกำแพงเพชร อันดับ 5 จังหวัดหนองคาย อันดับ 6 จังหวัดสกลนคร อันดับ 7 จังหวัดสุรินทร์ อันดับ 8 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 9 จังหวัดศรีสะเกษ และอันดับ 10 จังหวัดลำพูนค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับ 1 นครหลวง 1 อันดับ 2 นครหลวง 13 อันดับ 3 นครหลวง 6 อันดับ 4 นครหลวง 9 อันดับ 5 นครหลวง 16 อันดับ 6 นครหลวง 11 อันดับ 7 แก้วภูทร 1 อันดับ 8 นครหลวง 10 อันดับ 9 นครหลวง 7 และอันดับ 10 นครหลวง 12 ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ BOON News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยสามารถบริจาคได้ที่ศาลามหาทานบารมี วัดพระธรรมกาย อาคารครัว 71 ปีค่ะ หรือสามารถส่งเครื่องอุปโภคบริโภค ผ่านระบบขนส่งต่างๆ มาได้ที่วัดพระธรรมกาย และยังสามารถร่วมบุญผ่านทางธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 152-1-20208-7 ค่ะ ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกาย ซึ่งเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 028311000 ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันธรรมชัย บูชาธรรมพระผู้ชนะโดยธรรม ตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,650 ล้าน 575,757 จบค่ะ สวดแล้วนะคะ ส่งยอดสวดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญชวนชายไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป บวชเข้าพรรษาณวัดท้องถิ่นทั่วประเทศ เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ ทั้งยังเพื่อฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 028311234 ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี 117 ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2569 ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ กดบวก 81 080 6849 5692 และที่หมายเลขโทรศัพท์ 0946917772 ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือข่าวสารงานบุญที่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะและเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้ที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่าปุเพหานติอัตตานังผู้หลอกลวงชื่อว่าทำร้ายตนเองก่อนสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ